สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีรถกระบะ Dragon Eye เข้ามาอีกคันแล้วครับ อันนี้เดิมๆเลยนะครับ สีบางมาก สีเดิมนะครับ บางมากเลยกระบะ เนี่ยนะครับ สีก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ ยังสวยอยู่ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ยังดอกเหลือเยอะๆเลยครับ เนี่ยครับ ฝาท้ายจะมีบุบนิดนึงนะครับ แต่ร้อนกระบะกระบะนี้ยังสวยครับ บางมาก ดูเลยครับ บางมาก กระบะไม่มีผุเลยครับ ช่วงลงช่วงล่างนี่ดีเลยครับ เนี่ยครับ ด้านข้างก็ยังสวยครับ เนี่ยจะมีตรงประตูนะครับ ประตูมันเนี่ยมีรอยสีร่อนนะครับ แต่ที่อื่นโอเคนะครับ นี่สวยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับ ภายในยังสวยอยู่นะครับ เบาะมีขาดฝั่งคนขับนิดนึงครับ แต่ฝั่งข้างคนขับไม่ขาดนะครับ เนี่ยภายในแอร์เย็นนะครับ มีเพลงฟังครับ เบาะแคปไม่ขาดนะครับ ยังดีๆอยู่นะครับ ใครที่กำลังหารถไปใช้คันนี้เหมาะมากครับ กระจกร้าวนะครับ กระจกหน้าร้าว อ่า เดี๋ยวดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องนะครับ สวยๆเลยเนี่ยครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ มีคานหน้าเดิมนะครับ นะซอกยังเดิมครับ สีก็ยังน่าจะเดิมอยู่นะครับ เนี่ยครับ power แท้นะครับ เนี่ยเพจยังอยู่ครับ คานหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยชนหนัก ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ เนี่ยตามซอกตามเครื่องยังแห้งๆอยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ โอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับ ที เอฟ อาร์ ดีสุดเครื่องดีนะครับ น้ำไม่ดันนะครับไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอเครื่องดีเลยครับ นี่เครื่องดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อ่าคันนี้นะครับสนดูรถได้ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ สนใจนะครับ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม หก นะครับ ขอบคุณครับ